วันนี้วันเสาร์ คณะศรัทธาญาติโยมมาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์วัดอโนกา ช่วงนี้คณะศรัทธาญาติโยมกำลังตักคดข้าวใส่จาน เคยสมัยแต่ก่อนเคยเรียน ลีๆ ข้าวสารคดข้าวใส่จาน สองขนานข้าวเปลือก เลือกคนสุดท้าย โบราณบอกว่าช่วงนี้กำลังตักข้าวใส่จาน แล้วก็คณะศรัทธาวันนี้มาสี่ โยมผู้หญิงสอง ผู้ชายสอง นำด้วยแม่ใหญ่บุญมี
แม่ใหญ่บุญมีใหญ่
หลายปีเพิ่งเจอกัน
พระอาจารย์
ก็น่าจะประมาณเกือบ 10 ปีอะ เพิ่งได้เจอกัน ห่างกันไป
มากันหน่อยก็มากุฏิ ให้บาดนี้หัน
10 ปี
ไปหาเอากันหน่อยเด้อ ชั่วโมง 45 นาที
โอ้ย ซิวซิว ซิวซิว ซิวซิว
เอาคาฟูแบบนี้เลยดี
คาฟูแบบนี้เลยดี
อ้าว ไปนั่งพุ้น กล่าวคำถวาย ไปนั่งพุ้นนะ
โดย
ซ้ำนั่นซิวซิว ชั่วโมงนั่นซิวซิว ต่อไปคณะศรัทธาญาติโยมจะได้กล่าวคำถวายภัตตาหาร
โอเค
โภชนะอาหารนะ
โอเค ใจเย็นๆ ตั้งนะโมกันก่อนนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ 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 เอาลุกมาประเคน
มาถวาย
เอาลุก มาประเคน
มา two hand มา
มาจับ
วิกเตอร์
เด้อ มา
มา two hand ลูก
วิกเตอร์ วิกเตอร์
โอเค ไม่ได้
มา two hand
ยกโต๊ะ
จับใต้โต๊ะ จับใต้โต๊ะ เดี๋ยวถ่ากันก่อน ถ่ากันก่อน อีกสองคนมันมา
ติบข้าวจับหยังได้ก็มาจับ
เออเออ
จับ
จับ จับทางใต้ จับทางใต้นะ สาธุ จับใต้โต๊ะ จับใต้โต๊ะ สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ อนุโมทามิ ไป รับพรเด้อ
มา ทีนี้มา
รับพรแล้วค่อยหยาดน้ำเด้อ
Pour the water.
มันค่อยบ่สับสน รับพรซะก่อน ค่อยหยาดน้ำ
หยาดน้ำคือเก่าขนาดนั้นน่ะ ตัวหยาดน้ำน่ะ อ่ะ รับพรก่อน รับพรก่อน
มันค่อย
รับพรซะก่อน
บ่สับสน สัพพะโรคาเว
วินิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวรมติกันโต นิพพุตโต จะ ตุวัง ภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อา หยาดน้ำเด้อ อายัญจะโข
ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ ตถาสันโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนัมมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ จะ นิททุกขา ภะยัปปัตตา จะ นิพภะยา โสกัปปัตตา จะ นิสโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวะตา จะ อัมเหหิ สัมปะตัง ปุญญะสัมปะทัง สัพเพ เทวา อนุโมทันตุ กรุณามุทิตาเปกขา สัพเพ สัตตา สุขิตา โหนตุ สัพเพ สัตตา อัพยาปัชฌา สัพเพ สัตตา อัพยาปัชฌา โหนตุ สัพเพ สัตตา สุขิตา โหนตุ สัพเพ สัตตา สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ สุขี สุขี
ปะฏิสัง
ขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มัณฑายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ กิตติยา ยาปนายะ วิหิงสุปะรัตติยา พรัหมจริยานุกัค
หายะ อิติ
ปุราณัญจะ เวทะนัง อะภิหังคามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะ อุปาเทสสามิ ยาตรา จะ เม ภวิสสติ อะนะวัชชตา จะ ผาสุวิหาโร จาติ สาธุ สาธุ ขออนุโมทนากับโยมอภิชาติ โยมฮิตเตอร์ โยมแม่บุญมีที่มาถวายภัตตาหารเพลวันนี้ประจำวันเสาร์ สาธุ สาธุ ขอให้ท่านเจริญยิ่งๆ ขึ้นไป สาธุ
เอาล่ะ วิกเตอร์ นะ พิจารณา
ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์